เรียนรู้การจัดองค์ประกอบแบบวงกลม สัญลักษณ์วงกลมเป็นสัญลักษณ์ที่มีความเก่าแก่มาตั้งแต่อดีต ความหมายของวงกลมเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์และพระเจ้า ด้วยลักษณะที่หมุนวนต่อเนื่องไปอย่างไม่สิ้นสุด ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบ นอกจากนี้ยังใช้แสดงถึงความงามในแบบของสตรีเพศ ภาวะความเป็นนิรันดร์ หรือแม้แต่ห้วงอวกาศ การจัดองค์ประกอบแบบวงกลมในงานจิตรกรรมนั้นมีทั้งการทำให้ภาพดูเป็นวงกลมแบบจงใจ แบบไม่จงใจ หรือใช้สัญลักษณ์วงกลมในภาพไปเลย แสดงถึงอิทธิพลของสัญลักษณ์กับความเชื่อและศาสนาของคนยุคดังกล่าวได้เป็นอย่างดี ภาพแรกที่เราจะได้ร่วมกันวิเคราะห์นี้มีชื่อว่า Endymion ซึ่งเป็นผลงานจากจิตรกรจอร์จเฟเดริกวัตส์ งานภาพของเขานั้นอยู่ในลัทธิสัญลักษณ์นิยม ท่าทางการเคลื่อนไหวของหญิงสาวผิวขาวด้านบนและชายสภาพเปลือยเปล่าด้านล่างดูแล้วเป็นวงกลมชัดเจน แสดงความแตกต่างของชายและหญิงในแบบหยินหยางในทัศนะของความเชื่อฝั่งตะวันออก รวมไปถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันจากองค์ประกอบในลักษณะดังกล่าว ภาพต่อมาเป็นงานจิตรกรรมชื่อว่า Portrait of a Woman เอททีนไนน์ตี้เซเว่น โดยจิตรกรหญิงชาวอังกฤษ Mary Euphrosyne Spatali เห็นได้ชัดเจนว่าผ้าคลุมหน้าหญิงสาวผู้นี้โค้งเป็นวงรีแบบชัดเจนที่อยู่กลางเฟรม ผนังห้องสีน้ำเงินเข้มที่เป็นวรรณะเย็น ช่วยให้ผิวขาวเหลืองซึ่งเป็นวรรณะกลางระหว่างร้อนและเย็นมีความโดดเด่นงดงามมากยิ่งขึ้น และยังมีการใช้สัญลักษณ์วงกลมประดับรอบหน้าต่างหลังตัวแบบออกไปด้วย ผลงานที่น่าสนใจถัดมาเป็นของจิตรกรเรมแบรนต์ ฮาร์มอนโซน ฟันไร งานจิตรกรรมชิ้นนี้มีชื่อว่า Prodigal Son หรือแปลว่าบุตรน้อยผู้หลงหาย เป็นช่วงหนึ่งในคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ว่าด้วยลูกชายที่หลงผิดแล้วกลับมาหาบิดาผู้เป็นดั่งพระเจ้าของบุตร ซึ่งพร้อมให้อภัยด้วยความรักเสมอ ภาพนี้องค์ประกอบเป็นคนในครอบครัว ซึ่งในวัฒนธรรมยิวสมัยนั้นมีอำนาจน้อย และเชื่อในบิดา แม้ว่าจะมีวัฒนธรรมเคซาซาในการไล่บุตรของตนที่หลงผิดไม่ให้กลับเข้ามาอีกก็ตาม องค์ประกอบของภาพนี้นั้นน่าสนใจตรงที่จิตรกรให้แสงสว่างในจุดที่บิดาโผล่เข้ากอดลูกชายในสภาพรุ่งริ่ง เบื้องหลังเป็นคนในครอบครัวที่ยืนมองอยู่ในพื้นที่มืดกว่า องค์ประกอบจัดเป็นวงกลมที่เอียงขึ้นทางขวาบน ภาพสุดท้ายที่นำมาวิเคราะห์กันก็เป็นงานที่สังเกตได้ง่าย มีการจัดองค์ประกอบแบบวงกลม ทั้งอากัปกิริยาของเหล่าภูตเอง ซึ่งเป็นวงกลมแบบวนขวา หรือกรอบของภาพที่เลือกใช้งานนี้ มีชื่อว่า The Fairy Dance ของจิตรกรโรเบิร์ต อเล็กซานเดอร์ ฮิลลิงฟอร์ด